สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแมมมอสพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 35 ของน้องแล้วนะคะ น้องฝากกดไลค์กดติดตามน้องไว้ด้วยนะสำหรับช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ไลน์ may_5033 เบอร์โทร 093-316-9238 ส่งฟรีทุกรายการและยังมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆอีกด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกกันเลยดีกว่าค่ะ รายการแรกนะคะ รายการแรกน้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่2น้องขอ300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่3ค่ะ รายการที่3น้องขอ300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่4ค่ะ จะเป็นหลวงพ่อทวด พิมพ์เตารีดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหมูแบบนี้นะคะ รายการที่4น้องขอ300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่5ค่ะ รายการที่ 5 น้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 6 น้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 น้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 น้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 น้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ จะเป็นหลวงพ่อรอดนะคะ รายการที่ 10 น้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 11 ค่ะ รายการที่11น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่12ค่ะจะเป็นพระขุนแผนนะคะ รายการที่12น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่13ค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่13น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่14ค่ะจะเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 14 น้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 15 ค่ะ จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 15 น้องขอ 300 บาทค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ไลน์ may_5033 เบอร์โทร 093-316-9238 ส่งฟรีทุกรายการและยังมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆอีกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ